ร้องทำไมอะลูก ไปเดี๋ยวเราพายเรือพายับกัน นี่เดี๋ยวเราจะออกไปพายเรือพายับกันนะครับ พายเรือพายับครับพี่ ไปไปลงทะเบียนก่อนอ๋อเอารองเท้าไปด้วยลูก โอ้นี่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 
ไม่ต้องรอ
อาอ๋องนี่ครับ หนูถืออย่างนี้ครับ อ่า
เย่ ได้ถือสักที จะป๊าป๊าขับไปทางนู้นทางนู้นนู่นนู่นนู่นคือแรงคือแรงโอ้โหย โอ้ครับโอ้โหมีคนมาไปถึงนู่นเลยอ่ะ
อ่านี่
จุ่มน้ำได้เลยนะ
จุ่มน้ำทำไมอะครับ นี่มาอ๋อง
จะหาปลา
อ๋องเอากล้องมาให้ป้าลูก ว่าว่าหนูถือไม่ได้แล้วล่ะ นี่ ไปแล้ว
โอ้โห มีปลาหมึกไหมอ่ะ
เธอพายด้านข้างหมูด้านนี้ก็พายอย่างนี้ ไป
ป๊าป๊าน้ำน้ำกระเด็นใส่ปาก
หนูนั่งไอ้ตรงนั่งตรงเฉยๆลูกอย่าเอียงนี่อ้าว หันไปดูแม่สิ เธอพายด้านนู้นดิพายด้านด้านขวาพายด้านขวาอย่างเดียวเออ พายด้านขวาอย่างเดียว ดูแม่แม่แม่วนอยู่ในเรือ <laughs> อ้าวนั่นแหละนั่นแหละ พายด้านขวาอย่างเดียว พายมา อ่าป๊าป๊าเรียไปหาแม่แล้ว
นี่คือคน
อ่า เดี๋ยวเราจะชนกันไหมเนี่ย
ชนกันไหมชนแน่นอน
เราก็เลี้ยวหลบนี่ไง เอออย่างเงี้ยก็พลิกกลับก็เธอก็พายแต่ด้านเนี้ยมันก็จะไปทางด้านนู้น ต้องกลับด้าน พอตรงแล้วเธอก็พายสองข้างนะคะ ไปเราจะออกไปหน้าน้ำกันนะคะ นะคะ นะคะ อ่า ไปแล้ว คุณแม่
ข้างล่างมีอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า
น้องน้องหันหน้ามาแล้วลูก หน้าหันหน้าหาป้าไหม เดี๋ยวจะหันไปห้างนู้น เอามาคุยกับ มาคุยกับป้าด้วยสิ
เอาไว้เก็บของ
อย่าก้มลงไปเยอะนะลูกนะ เดี๋ยวลูกเรือพลิกคว่ำนะลูกนะ
ขอขอมือลงไปกันหน่อย ขนมปังกัด
อ่า เราไปทะเลลึกแล้ว
เอาน้ำใส่
แม่อยู่ไหนล่ะคะ
โอ้แม่อยู่ตรงไหนนู่นเลย เฮ้ยมีใครดำน้ำตรงนู้น โอ้โหน้ำก็ทำนี้จัง
หันเลือกกลับหาคุณแม่หน่อยเร็ว เอ้คุณแม่เร็วเร็วคุณแม่ นี่เป็นไงครับเห็นปลาไหมลูก
ไม่ค่อยเห็น
เอ้ เอ้แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เป็นไงครับพายได้ไหมครับ
ได้
นี่เก่งมากเลยคุณแม่
นี่ใส่น้ำมนต์ไว้ ใส่น้ำมนต์ไป
อย่าดีๆน้องหองดีๆลูก
เดี๋ยวไปทางนู้นสิ
นี่ มา ไปป๋าไปต่อนะ ไปไปไปหาแล้ว ป๊าป๊าหันหน้าไปหาพายไปเลยพายไปเลยลูกเธอ นี่ไปตรงนู้นแหละตรงกลางอ่ะ นู่นอ่ะไปตรงกลางเลย อ่าน้องอ๋องถือแล้วครับน้องอ๋องถือแล้ว ถือตรงกลางเนี่ยถือ
โย
หันไปหาแม่ก็ได้ลูก
สวัสดีครับ แม่หันมากล้องหน่อย โย่ ไม่
อ๋องหันกล้องผิดด้านเลย
นี่แน
หันเข้าหน้าตัวเอง
่ ใช่ ไง เนี่ยหันเข้าหน้าตัวเอง สวัสดีครับคุณแม่ กล้องเริ่มจุ่มแล้วถ้ามีขึ้นถ้ามีขึ้นมากล้องน่าจะจมนะ
ถือ นี่ไงฟ้าถือ แม่อ๋องถือ
ว้าว
นู่นมีคนดำน้ำด้วยน่ะน้องอ๋องหันไปดูสิหันกล้องไปดูสิ
เห็นแล้ว เห็นแล้วนู่น
ถือตรงๆดิหนูอ่ะ
กำลังก็ถือตรงๆอยู่นี่ ก็หนูก็ถือตรงไปหาเขาอะงั้นแบบปะงั้นแบบปะติดไว้ดีกว่า
ท่าเหรอคะ คุณแม่มาเทียบท่าเหรอคะ คุณแม่ อ้าวหันไปไหนล่ะคุณแม่
ถ้าถ้าขึ้นแรงๆซัดมาตรงนี้นี่ตายแน่เลย
<laughs>
อาจเรือลง
ไป
ไป อันนี้
ไปพายไปตามแม่แล้ว อ่ะน้องอ๋องพายก็ได้อ่ะน้องอ๋องพายพายซ้ายขวาครับ นั่นแหละจับตรงกลางดิจับนี่ น้องอ๋องจับนี่ครับจับห่างๆกันครับจับอย่างนี้จับ นั่นนั่นแหละครับแล้วก็พลิกซ้าย พลิกขวา ซ้ายขวาลูก อย่าทิ้งไม้นะทิ้งไม้นี่
ตายแน่
ไป อ่าวิโอ จะไปไหมเนี่ย นี่ ป้าพานี่ป้าป้าใช้มือพายแล้วนี่ช่วยน้องอ๋องนี่ <laughs>
อะไรเนี่ย ป๊าป๊าป๊าไปถ่าย ว่าป๊าไปถ่ายเออ
ฮะ
แล้วแม่แล้วแม่จะกลับมาทำไมอ่ะ
อ่าไปแล้วมาพาย
อันนี้สิ
นั่งดีๆลูก พาไปหาคุณแม่สิ นู่นพาพาไปนู่นเลยนี่ไปดูปากอ่าวนู้นเลย นู่นน่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหมมันมีคนคอยดูอยู่เนี่ย นี่ไปหาดนู้นก็ได้นะ
คุณไปนู้นป๊าป๊าอยากเลี้ยว
ตรงนู้นมีอีกหาดหนึ่งนะครับน่ะ
ป๊าป๊าพา ไปป่า มีคนไปไป
มาสิ ตื่นเต้นไหมครับน้องอ๋อง
เป็นไปทะเล
อันนี้มามาครั้งแรกเลยใช่ไหม ลึกยัง นี่
โอ้โหกาแฟไม่มี
โอ้ตรงนู้นมีมีหาดตรงนู้นด้วยนะเห็นเปล่า
ป๊าป๊าพาไป
ปลาฉลามเหรอลูกหนูว่ามีไหมล่ะ ป๊าป๊าว่าไม่มีหรอกถ้ามันฉลามส่วนใหญ่ก็อยู่น้ำลึกยกเว้นว่าตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ แต่ตัวเล็กๆเขาก็คงไม่ทำอันตรายเราหรอกลูก
ไปอย่าพายทางนี้ป๊าเลี้ยวไปทางนี้เร็ว ลึกมากมองไม่เห็นอะไรแล้ว มองไม่เห็นแล้ว เลย มองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นทุกอย่าง
คุณแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณแม่ คุณแม่มาเร็วคุณแม่
มาตรงหาตรงนู้นสิ สวยนะ
เร็วคุณแม่ตามมาเร็วครับ คุณแม่สู้ๆน้องยืนสิลูก
ฮะ
กล้ายืนไหม
ฮะ
กล้ายืนไหม
กะ
แต่ระวังตกนะทรงตัวดีๆลูก
อ๋อ
อ่าหันหน้ามาสิหันหน้ามา <laughs> กล้าตลอดอะเราอะไม่เคยกลัวอะไรเลย
แต่ก็กลัวอยู่อะ
เออให้นั่งหันหน้ามาหาป๊าดีกว่าลูกเราคุยกันดีกว่า
จ้า นี่แน่นี่แน่
อย่าลูกอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นครับ
ป๊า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 พาพาหนูไป
นี่คุณแม่ตามมาติดๆแล้วนี่คุณแม่
ป๊าป๊าพาหนูไปหาตรงนู้นหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไป
ได้
เขาให้ไปแค่นี้
ได้แม่
ไปครับ
แม่กลัว
ไหนคุณแม่มาเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งให้
นี่เขาไม่ให้ออกนอก
เราเทียบท่าท่าเรือด้วยกันทั้งสองลำแล้วเป็นไงบ้างครับคุณแม่คุณแม่
ดีค่ะ แต่ก็โอ้ยค่ะ
โอ้ ยคุณแม่โดนไม้พายลูกไปแล้วค่ะ
โอ้ยอ๋อง เจ็บแล้วเนี่ย
น้อง ระวังลูกระวังระวัง
อืม
คุณแม่ จังหวะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับน้องอ๋องน้องอ๋องปล่อยไม้ลูกน้องอ๋องไม่จับไม้ครับ
ไม่เอาอยากพายอ่ะ
นี่หนูยังพายไม่ได้ลูกอ่ะเป็นไงบ้างครับคุณแม่เอาใหม่เช็คสามสองหนึ่ง action ใหม่ครับ <laughs> เมื่อกี้จังหวะไม่ดีเลย
เป็นไงบ้างล่ะคะ ก็ร้อนดีค่ะ
แต่วันนี้ถือว่ายังโอเคนะครับเมื่อวานเมื่อวานแดดร้อนกว่านี้
ยังแดดไม่ร้อนมากเมื่อวานเปรี้ยงมากค่ะ คาดว่าตอนเย็นน่าจะฝนตก
อืม อืมเป็นไงครับน้องอ๋องตรงล่างนี้มีปลาไหมลูก มีไหมครับ
น้องอ๋องครับน้องอ๋องไม่ควรนั่งดีๆนะครับ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี
นู่นนี่ครับบรรยากาศ รอบๆอันนั้นฝั่งชายหาดที่เราพายเรือมาครับ นี่
ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหนูไม่ได้เอา
นะครับ
หน้าตาหนูจุ่มลงไปถ้าหนูจุ่มลงไปหนูคง
นี่
ลงไปทั้งตัว
นี่ครับไหนสัมภาษณ์
นะครับ
น้องอ๋องหน่อยครับน้องอ๋องเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุก
ตื่นเต้นไหมลูก
กินจน
ตื่นเต้นไม่เห็นดูกล้องเลยอ่ะ
อย่าเดี๋ยวมืออะระวัง
มัวแต่
ว้ายจิ้งจก
เออจิ้งจกเห็นไหมล่ะ
ไหนจิ้งจกอยู่ในนี้ด้วยเหรอ อ้าจิ้งจกมาเล่นน้ำด้วย อ้าจิ้งจก จิ้งจกมาเล่นน้ำด้วยว้าย
แก แกออกไป
อย่าอย่าออกอย่าไป
ออกไป
ทำมันมันตายนะมันตายนะลูกไม่ได้ครับ
ปล่อยเขาลูกปล่อยเขาลูก
ออกไปสิ
เขาว่ายน้ำไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับจิ้งจกอ่ะเขาเลยต้องเกาะไปกับเรานะลูก
เขาติดมาด้วยเขาอยากมาเที่ยวกับเราไงลูก
แล้วถ้าเจอฉลามนะ
ไปลูกไปเร็ว
ไม่มีหรอกไป
เจ็บอ่ะ ไปไปไปเข้าฝั่งเลยแล้ว
อืมเจ็บอ่ะ ป๊าป๊าลอง
คุณแม่ก็อยู่ข้างๆ
ป๊าป๊า น้ำลึกมากเลยตรงเนี้ยหนูเห็นใต้พื้นด้วยแต่เพราะว่าน้ำใส
น้ำมันลึก แต่น้ำมันใสลูก
นี่แหละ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 
โอ้ยร้อนมากค่ะแม่ถอดแว่นมาแล้วโอ้
ไม่ค่อยเห็นสิ่งมีชีวิตไม่น่าส่องดูเลย
ไปยังเข้ายัง
มันอยู่ข้างล่างแหละลูก
แต่แต่แต่น้ำแต่น้ำมันลึกไง
เข้ายังป้า
มันเลย
จะเข้าไปก่อนก็ได้
ไม่เอาอ่ะหนูจะเข้าก่อน ไม่งั้นนะหนู
หนูอยากไปเล่นน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ไปแล้วงั้นป้าพาไปส่งหนูเล่นอยู่บนชายหาดแล้วป้าออกมากับแม่ได้ไหม
ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
ชีพออกอ่ะ
ชี่เดี๋ยวพี่เขาออกให้ลูก โอ้แม่ลอยมาเลยครับ เดี๋ยวขึ้น เธอจะเขาขอพายต่อได้ไหม
อะไรอ่ะ
อ่าค่อยๆขึ้นครับ ไปครับ
ไปค่ะ
รับรองว่าทริปนี้ดำแน่นอน
ดำอยู่แล้วล่ะค่ะ ดำมากเลยค่ะตอนนี้ อ่ะค่ะ อุ้ย
ตอนนี้อากาศค่อนข้างดี เมื่อวานแดดแรงกว่านี้ ใช่
อุ้ย
จะพาแพ้ไปลอยทะเล จะพาแพ้ไปลอยทะเล
ครีมกันแดดก็น่าจะเอาไม่อยู่อะค่ะ
ไม่เขาลืมทาหน้าด้วยเนี่ย
เหรอคะวินัย
ยื่น
no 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 อย่ามายืนนะ
ความก็ตึ๊ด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 
ไม่เอา นี่อัดวิดีโอให้อยู่เนี่ย
ไม่ถ่ายตัวเองบ้างเหรอ
ไม่ถ่ายแล้ว นั่งเฉย
สวยไหม สวยแว่นตาดำสวย
ๆดำมากค่ะ
โอ้ยเราเป็นคนดำกูบ้า ไอ้โดนดำผิวน้ำนั่นแหละดำดูปะการัง ไม่อยากดูมาก ดำตรงเนี้ย ไม่ต้องมาลึกตรงนี้หรอกตรงนั้น อยากดูว่าเก็บ มาแล้วก็ได้ โอ้โห ระวังนะปะการังไอ้หินเนี่ยอ๋ออย่าโยนลงไปนะลูก เวลามันกิ้งมาโดนขาเจ็บมากเลย อย่าโยนไปนะน้องอ๋อง
พอแล้วพอแล้ว
ว้าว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  ว้าว เฮ้ย
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาพี่เอาจะเก็บครับขอบคุณนะครับ ไม่น้องออกไปอยู่มันไม่มันไม่ค่อยร้อนลูก ก็อยู่โล่งนู้นก็ได้ครับ ไปแล้วเร็วมาก เออ